Tissot ติดสอด Tissot Tissot เอ แบรนด์นี้เขาเรียกว่ายังไงครับ เพื่อนๆเคยสับสนไหมครับ จริงๆ แล้วแบรนด์เนี่ยถ้าจะออกเสียงตามชื่อต้นตำรับของเขาจริงๆนะครับ เราจะเรียกว่า Tissot ซึ่งเป็นการออกเสียงในสำเนียงฝรั่งเศสนะครับ ถึงแม้จะเป็นยูทูบเบอร์ที่พูดภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเรียกแบรนด์นี้ว่า Tissot ตามต้นตำรับของชื่อเขานะครับ Tissot เป็นบริษัทผลิตนาฬิการะดับ luxury ของสวิตเซอร์แลนด์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานอีกบริษัทหนึ่ง เริ่มผลิตนาฬิกาตั้งแต่ปีคศ 1853 จนในปีคศ 1998 เนี่ย Tissot ถูกเทคโอเวอร์โดยบริษัท Swatch Group เพราะฉะนั้นสถานะปัจจุบันของ Tissot คือแบรนด์นาฬิกาหรูระดับเริ่มต้นของกลุ่ม Swatch Group นะครับ Swatch Group ก็คือกลุ่มบริษัทผู้ผลิตนาฬิกายักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ มีแบรนด์นาฬิกาชั้นนำที่อยู่ในกลุ่มมากมายนะครับ เช่น Omega Breguet Mido Rado สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักกลุ่ม Swatch Group เดี๋ยวเรามีวิดีโออีกหนึ่งคลิปนะครับในการแนะนำโอเค ตอนนี้มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Tissot รุ่น Visodate นะครับ เจ้า Visodate เนี่ยจริงๆก็จะมีทั้งในระบบควอตซ์ใส่ฐาน แล้วก็ระบบ automatic ดูจากหน้าตาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเป็นนาฬิกาแนวเดรสนะครับที่อยู่ในคอลเลกชัน Heritage ของ Tissot ขนาดตัวเรือนนะครับ 40มิลลิเมตรนะครับ ขนาดความกว้าง lug to lug คือหูสายถึงหูสายเนี่ยจะอยู่ที่ 49มิลลิเมตร ความหนาของตัวเรือนอยู่ที่ 11.5มิลลิเมตรแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าบางสมกับเป็นนาฬิกาแนวเดรสนะครับ ส่วนความกว้างของหูสายคือ 20 มิล ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ก็เป็นข่าวดี เพราะว่าสายแบบเนี้ยผมมีเยอะมากเลย ตัวที่ผมเลือกมารีวิวเนี่ยจะมาในระบบควอตซ์นะครับ จะเห็นสังเกตเข็มวินาทีของเขาจะเดินเป็นติ๊กติ๊กติ๊กนะครับ ตัวนี้ให้กระจกคริสตัล sapphire แบบโดมนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาสวิสแบบ luxury นะครับ ถึงจะเป็นราคาเริ่มต้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะให้กระจกแบบคริสตัล sapphire มาเลย แต่ด้วยความที่เป็นนาฬิการะดับ entry level คือระดับเริ่มต้นของเขานะครับ ตัวนี้เสียดายที่กระจก ไม่ได้ coat เคลือบแสงกันสะท้อนนะครับ จะสังเกตว่ากระจกของเขาเนี่ยสะท้อนแสงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ด้วยราคาขายระดับเนี่ยก็จะว่ากันไม่ได้เลยนะครับ ตัวเรือนมาในแบบ stainless steel ขัดเงานะครับ ใช้ stainless steel เกรด 316L ก็มาตรฐานนาฬิกาชั้นดีของสวิสนะครับ ตัวนี้ขัดเงาทั้งเรือนนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยไม่มีการเล่นลายปัดด้านอะไรนะครับ เงาทั้งเรือนเลย มองในมุมนึงเนี่ยก็ทำให้นาฬิกาดูหรูหรานะครับ ดูแพงสมกับเป็นนาฬิกาแนวเดรส แต่มองในอีกมุมนึงก็คือว่า ขาด detail เล็กๆน้อยๆไปนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่า เขาน่าจะพยายามลดต้นทุนเพื่อให้ขายได้ในราคาระดับนี้ ตัวนี้กันน้ำที่ 30 เมตรนะครับ ตัวเม็ดมะยมเนี่ยเป็นเม็ดมะยมแบบธรรมดาสามารถขึ้นลานได้นะครับ เม็ดมะยมไม่ได้ขันเกลียวนะครับ ก็เข้าใจได้ว่าไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำกันน้ำได้ระดับ 30 เมตร ก็คือว่าเราใส่ในชีวิตประจำวันได้สบายๆแล้วนะครับ ตัวเม็ดมะยมจะเป็น 2 จังหวะนะครับ ถ้าอยู่แนบกับตัวเรือนเนี่ยปกติเนี่ยก็จะสามารถขึ้นลานได้เลยนะครับ ก็เป็นข้อดีเพราะว่า ถ้านาฬิกาแบบขันเกลียวบางทีเราต้องขันเกลียวก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นลานนะครับ ดึงขึ้นมา 1 จังหวะจะเป็นการปรับวันที่นะครับ ดึงขึ้นมาอีก 1 จังหวะจะเป็นการปรับเข็มเวลา ฟังก์ชันการแสดงเวลาก็สมกับเป็นนาฬิกาแนว Heritage นะครับ ก็คือมาในแบบ คลาสสิกเลยคือ 3 เข็มนะครับ เข็มวินาที เข็มนาที เข็มชั่วโมงนะครับ แสดงวันที่แบบหน้าต่างที่ 3 นาฬิกา รุ่นนี้ให้เข็มแบบทรงดาบนะครับ หรือว่าทรง dolphin สวยงามนะครับ จะมีลูกเล่นที่เข็มวินาทีปลายด้านหลังของเขาเนี่ยจะมี ลักษณะรูปเหมือนใบไม้นะครับ หลักชั่วโมงของเขาเนี่ยก็ถือได้ว่าเนียบสมกับเป็นนาฬิกาเดรสนะครับ ที่ 12 3 6 และ 9 นาฬิกาเนี่ยจะแสดงเป็นแบบตัวเลขอาราบิกนะครับ ส่วนหลักชั่วโมงอื่นๆเนี่ยจะเป็นแบบ สี่เหลี่ยมปลายแหลม แล้วก็เล่นเหลี่ยมสวยงามเลยทีเดียว ตัวที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะมาในหน้าปัดดำเงา โดยหน้าต่างแสดงวันที่เนี่ยจะตัดขอบด้วยสีเงินนะครับ เป็นสีเงินแบบทาและมีกรอบ stainless steel ครอบไว้นะครับ ใช้เครื่องควอตซ์จาก ETA นะครับ ชื่อรุ่นว่า F06.111 ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องควอตซ์ของสวิสเนี่ย จะมีความเที่ยงตรงในแบบเชื่อใจได้สบายๆ ตัวนี้หูสายเขาจะมีลูกเล่นนะครับ เป็นแบบ เกลียวคล้ายๆกับโอเมก้านะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมาก สนนราคานะครับ ราคา retail price ก็จะอยู่ที่ราวๆ 11,000 กว่าบาทนะครับ ในรุ่นสายหนัง ส่วนถ้าเป็นรุ่นสายเหล็กก็อาจจะเป็น 12,000 กว่าบาท ซึ่งอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับ คือถ้าเรากำเงินไป 10,000 กว่าบาทเนี่ย แล้วอยากได้นาฬิกาดีๆสักเรือนเนี่ย ผมว่าเจ้ารุ่นเนี่ยตอบสนองความต้องการของเราได้ดีมากนะครับ ซึ่งผมดูจากยูทูบเบอร์ ต่างประเทศหลายๆคนเนี่ย ก็จะยกให้เจ้า Tissot Visodate เนี่ย เป็นนาฬิกาแนวเดรสระดับเริ่มต้นที่ the best เลยคุ้มค่าที่สุดเลย อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ รุ่นนี้จะมีรุ่นที่เป็น automatic ด้วย แต่ว่า automatic เนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกประมาณเกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับ แต่ถึงแม้ราคาจะอยู่ในช่วง 20,000 ต้นๆเนี่ย เจ้าตัว Visodate Automatic ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนาฬิกาแนว dress Luxury ระดับ Entry Level ที่หาตัวจับยากมาก โอเคสำหรับเรื่องสเปคก็ผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้เรามาดูข้อดีแล้วก็ข้อเสียในความคิดเห็นของผมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขึ้นข้อให้ดูก่อนว่าเจ้าตัวนี้เวลาอยู่บนข้อมือแล้วสวยขนาดไหนนะครับอ๋อก่อนจะขึ้นข้อขอถอดตัวที่ใส่วันนี้ออกก่อนนะครับ วันนี้ผมใส่เจ้าตัวนี้เลยนะครับ Seiko หนึ่งในคอลเลกชัน 62 Mass นะครับ ตัวนี้มาในชื่อรุ่นว่า SPB 053 J1 หน้าปัดสีน้ำเงิน เจ้าตัวนี้เป็นนาฬิการะดับกลางถึงค่อนข้างสูงของ Seiko แล้วนะครับ สเปคของเขาเนี่ยก็จัดเต็มมาให้พอสมควรเลยนะครับ กระจกก็เป็นคริสตัล sapphire นะครับ เครื่องใช้ 6R15 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องรุ่น Luxury ของ Seiko เขาละ ตัวกระจกของเขาเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะจะทำให้เห็นหน้าปัดชัดมาก เพราะว่าเป็นกระจกคริสตัล sapphire แบบเคลือบแสงกันสะท้อนแล้วนะครับ ตัว body ก็จะมีการเล่นลายปัดด้านสลับกับเงาดูสวยงามตามมาตรฐานของนาฬิการะดับกลางสูงของ Seiko เลยนะครับ Seiko เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำ body ของนาฬิกาได้สวยงาม สนนราคา retail price จะอยู่ที่ราคา 30,000 กว่าบาท ซึ่ง 30,000 กว่าบาทสำหรับแบรนด์ Seiko เนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ราคาระดับเนี่ย Seiko กำลังเข้าไปสู่ตลาดที่มีนาฬิกาแบรนด์สวิสเข้ามาเป็นตัวเลือกอีกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวเจ้านาฬิกา 62 Mass ตัวเนี้ยให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค คราวนี้กลับมาเจ้า Visodate ของเรานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้อให้ดู รอแป๊บหนึ่ง นี่ครับเจ้า Visodate เวลาอยู่บนข้อมือนะครับ ขนาด 40 มิลลิเมตรบนข้อมือของผมนะครับ ขนาด 6.8 นิ้วนะครับ ก็จะดูสมส่วนดูไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วด้วยความบางระดับแค่ 11 มิลเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวกระจกของเขาเป็นโดมยื่นขึ้นมานะครับ ถ้าวัดแบบไม่รวมความโค้งของกระจกโดมเนี่ยน่าจะบางลงไปกว่านี้อีก ก็เป็นข้อดีของนาฬิการะบบควอตซ์นะครับ ซึ่งออกแบบมาให้ตัวเรือนบางได้ไม่ยาก ฟีเจอร์ที่สำคัญของนาฬิกาเดรสนะครับ ก็คือว่าเวลาเราใส่เสื้อแขนยาวแบบติดกระดุมแขนเสื้อนะครับเวลาใส่กับสูทเนี่ย เจ้าตัวนาฬิกาเดรสเนี่ยควรจะอยู่ในแขนเสื้อได้ง่ายนะครับ ซึ่งเจ้า Visodate เนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาได้ตามตรงตามสเปคของนาฬิกาเดรสนะครับ อย่างเสื้อตัวนี้ที่ผมใส่วันนี้นะครับ เป็นเสื้อแบบ slim fit ซึ่ง ข้อมือของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีความกว้างมากเจ้า Tisot Date เนี่ยก็อยู่ใน ข้อมือแขนเสื้อได้สบายๆเลยนะครับถ้าเป็นเรือนที่หนากว่านี้นะผมจะเริ่มมีปัญหาละ คราวนี้มาพูดถึงจุดที่ผมชอบมากๆของเจ้าเรือนนี้อีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือว่าการออกแบบและการเก็บงานหน้าปัดของเขานะครับ ถ้าเราจะแยกระหว่างนาฬิกาแบบ Luxury นาฬิกาทั่วไป นาฬิการะดับ High End เนี่ย จุดแตกต่างที่สำคัญสำหรับผมนะ ก็คือว่าความเนี้ยบการเก็บงาน detail ของตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าแยกกันระหว่างนาฬิกาหรูนาฬิกา high-end หรือว่านาฬิการะดับทั่วไปได้เลย ซึ่งเจ้าตัว Visodate ตัวเนี่ย ครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับได้ลองถ่าย macro หรือเอากล้องส่องดูนะครับผมชอบว่างๆเนี่ยผมชอบเอากล้องส่องดูหน้าปัดดูความเนียบของงานนะครับด้วยความที่อายุเริ่มเยอะและสายตาเริ่มยาวเรามองใกล้ๆไม่ค่อยได้แล้วก็จะใช้ตัวช่วยนิดหนึ่งสิ่งที่เห็นคืองานหน้าปัดของเจ้าตัวเนี่ยนะครับมีความเนียบไม่แพ้นาฬิกา luxury ระดับ high-end หรือรุ่นที่แพงกว่านี้เลยโดยเฉพาะเพื่อนๆดูที่ช็อต macro นะครับเราจะเห็นว่า งานของเขาเนี่ยมีแต่ความสมบูรณ์แบบนะครับ เลข 3 เลข 12 เลข 6 เลข 9 หรือแม้แต่กระทั่งตัวเข็มนะครับตัวเข็มของเขาเนี่ยก็เนียบเนียบเรียบขอบเรียบกริบสัน เป็นเหลี่ยมคมสวยงามนะครับ การปริ้นตัวหนังสือที่หน้าปัดก็คมไม่มีแตกนะครับ ตรงเนี้ยบ่งบอกถึงคุณภาพมาตรฐานระดับสวิตเซอร์แลนด์นะครับบ่งบอกถึงคุณภาพของโรงงานมีความสะอาดมีการเก็บงานที่เนียบ ซึ่งเป็นจุดที่ประทับใจสำหรับผมมากนะครับราคานาฬิการะดับ 10,000 บาทบวกลบเนี่ยแล้วให้งานหน้าปัด detail ระดับเนี้ยมาเนี่ยซึ่ง ไม่แปลกใจที่เจ้า Tissot Visodate เนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นนาฬิการะดับเริ่มต้นที่ เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุดเรือนหนึ่งเลยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ถูกใจผมมากก็คือว่า เจ้ากระจกคริสตัล sapphire แบบโดมของเจ้าเรือนนี้เนี่ย เขา ติดกับตัวเรือนเลยโดยไม่ได้มีขอบ bezel ขึ้นมานะครับทำให้มันดูคลาสสิกสวยงามแล้วก็ ตัวเรือนเนี่ยดูเรียบหรูมากกว่า นาฬิกาที่มีขอบ bezel ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆอาจจะมีความชอบแบบอื่นก็ได้ จุดที่ผมชอบมากๆอีกจุดหนึ่งก็คือว่าตัวเนี้ย Tissot ตัดสินใจใช้โลโก้ยี่ห้อแบบดั้งเดิมนะครับแบบเก่านะครับ โลโก้แบบใหม่เนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์ละโลโก้แบบเก่าจะเป็นตัวเขียนอยู่ซึ่งตรงเนี้ย สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้นาฬิกาดูหรูขึ้นนะครับไม่ใช่แค่เป็นการพิมพ์ชื่อลงไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคพูดถึงจุดดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างนะครับ ส่วนสำหรับผมเนี่ย ถ้า Tissot ให้โลโก้ เป็นแบบ แปะลงไปนะครับ คือใช้ stainless steel แปะลงไปเนี่ย ผมว่ามันจะทำให้นาฬิกาดูแพงขึ้นมา ดูเป็น luxury ขึ้นมาอีกเยอะเลย แต่ด้วยราคาระดับนี้เนี่ยก็ว่ากันไม่ได้ที่เขาอาจจะต้องลดต้นทุนใน บางส่วนลงไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งซึ่งดูขัดใจผมนิดหน่อยแต่ก็เข้าใจได้นะครับ ก็คือตัวเรือนเนี่ยถ้ามีการเล่นลาย ปัดด้านสลับไปนิดนึง โดยเฉพาะตัวหูสายนะครับที่เป็นบิดเกลียวนะครับ ถ้าเราเล่น ลายเข้าไปนิดนึงให้ดูเนี้ยขึ้นนิดนึงเนี่ยจะทำให้นาฬิกาดูแพงกว่านี้อีกมาก แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ คือเข้าใจได้ว่า Tissot ก็จำเป็นจะต้องลดต้นทุนในหลาย ๆ ส่วนลงไป แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ ส่วนที่ผมไม่ชอบในเรือนนี้นะครับ ส่วนที่ผมไม่ชอบในซีรีส์นี้ก็คือว่าพอเป็นตัว automatic เนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาดูหนาขึ้น แล้วก็ตัว automatic ที่หูสายเนี่ยเป็นหูสายแบบตรงๆ ไม่ได้เล่นเหลี่ยมมุมแบบเจ้าหูสายตัวนี้แล้วทำให้ ความสวยงามของโดยรวมของเขาดูลดลงนะครับ โดยที่ราคาของเขาเนี่ยแพงขึ้นด้วยนะครับ แพงกว่ากันเกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับ ทำให้ผมตัดสินใจเลือกตัวคอร์สตัวเนี้ย มาใช้นะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนเพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็พิมพ์บอกกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอยากจะติชมยังไง คอมเมนต์กันด้านล่างเลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกา 7 นาที 15 วินาทีครับ